ถ้าเกิดว่าผมอะ ชนะคุณอะ คุณต้องให้ผม สวัสดีน้องๆทุกคนและทุกคนเพื่อนๆด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีกับสวัสดีทุกอีกครั้งหนึ่งนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะ อยู่กับผมสุขสันต์หรือไอเกฟนั่นเองนะฮะหนุ่มเกฟสุดหล่อคนนี้ นะครับ ในวันนี้ผมอยู่ที่เมืองแฟมิเลียนะครับผมอยู่แฟมิเลียเดี๋ยวเรามาเล่นแฟมิเลียสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานนะครับต้องมันก็คิดถึงเพื่อนๆนะทุกคนครับ มันก็เลยต้องแบบว่าต้องมาหาพูดคุยกับเพื่อนๆและสาวๆที่นี่ด้วยกันนะว่า สาวๆที่เนี่ยเขาบอกว่ามีแต่มีแต่คนน่ารักครับ แต่ว่า เอ่อผมก็จะไม่หน้าหม้อนะ เพราะผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยก็ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรไปหาอีกนี่ก่อน เอาล็อกเจอ ไอจุกไอซัน
คือไม่เห็นกันจริงใช่ไหม
เอ้ยเห็นเห็นอะไรวะ
โอ้ยตาบอด
ไหนว่าฮะ
อ่ะ อ่ะกระโดดดึงเอ๊ะวิ่งอยู่อ่ะวิ่งวิ่งอ่ะวิ่ง
ไหนวะ
เอาวิ่งวิ่งให้ดูอยู่อ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้
<laughs>
ไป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 ไหนดี
ไป
เฮ้ยเรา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 ไปหาจีบสาวดีไหม
อ่ะ อ่ะ
เปิดความเอ้ยนี่มาสวัสดีครับคุณสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไม่หนาวเอ้ยไม่หนาวสิมันหิมะไม่ตกนี่หว่าเอ้ยตกอืม
อากาศดีค่ะวันนี้
อ๋ออากาศดีก็เลยแบบโอ้ยคุณน่ารักจังเลยอะคุณ นั่นมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยคนเนี้ย ทำไมไม่เปิดใบหน้า
<laughs> คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โอ้เห็นผมอยากเห็นไอ้คุณแบบเปิดใบหน้าเหมือนผู้หญิงคนเนี้ยเห็นไหมเขาเปิดใบหน้านี่คือเขาสวยเลยนะเนี่ย
อ่ะอันนั้นเขาสวยไงเขาก็เปิดสิ
ไม่ไม่คุณก็ผมว่าคุณก็สวยแหมคุณ
ไม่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 มันไม่จำเป็นต้องเปิดนะโอเคไหม
โอเคครับผม <laughs> อุ้ยพี่พี่ พี่ พี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยพี่ทำไมไม่อาบน้ำมันเลือดเต็มเลยเนี่ย อ๋อ เป็นอะไรมากไหมพี่ โอ้ผมไม่ยุ่งแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนตีนสัตว์เดี๋ยวโดนตีน <laughs> รู้แล้ว เออ
เอ้ย ไม่เห็นตัวค่ะ
เห็นหรือยังครับ
อ้าว อ้าว
เห็นเห็นเห็นผมไหมฮะ
น่าจะเห็นโทรศัพท์ลอยลอยได้นะครับอย่างนั้นนะ
อ้าวเหรอ
อ๋อใช่โทรศัพท์ลอยได้แล้วก็
แล้วก็
เหมือนเห็นแมปไม่โหลด
อ๋ออ้าว
อ๋อ
อันนี้อันนี้ น่าจะ
ไอ้รู้ไหมครับว่าอัพ skill แบบใหม่ทำไงอ่ะ
อะไรนะคะ
วิธีอัพไอ้ skill แบบใหม่เขาบอกว่าแบบใหม่เข้าอะมันอัพในตัวมันจะได้ไม่มีหนังสือเกะกะน่ะ รู้เปล่าเขาทำยังไงอ่ะ
อ่า ไม่รู้เลยอะค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคครับแล้วคนชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่า เดซี่ค่ะ
โหเบซี่
อ๋อโอเคโอเค
ชื่อ
เดซี่
เบซี่โอ้ยชื่อน่ารักจังเลยอะอ๋อเอซี่อ่ะ
เดซี่
อ๋อเฮ้ยนาย
ชื่อนะ ฮะฮะ
นายหันโทรศัพท์มาถ่ายถ่ายเราหรือเปล่าอ่ะ
ไม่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 ได้ถ่ายเอง
ไม่มองมองไม่เห็นแบบว่าแบบเหมือนวินวอล์กไปเลยอะ
โอเค อ๋อผมต้องระวังระวังตัวไว้หน่อยเดี๋ยวถ่ายไปถ่ายมาเดี๋ยวผมจะโดนตบได้
อ้าวเหรอ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคพอดีว่า น้องน้องเขาคงไม่ไม่ถือหรอก
<laughs>
ไม่แต่น้องเขาน่ารักมากเลยไงเสียงก็น่ารักด้วย
อ๋ออ๋อโอเคงั้นถ้างั้น
ยังไง ถ่ายถ่ายให้รูปให้ผมได้ดิ
โอเคได้ได้ได้
แล้วแล้วส่งมาให้เบอร์เอ้ยไปแล้วอ่ะเอ้ยคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งไปสิครับ
อ่ะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
ไม่มองไม่เห็นอะ
ยืนอยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆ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 อ่าฮะยืนอย่างนี้แหละครับ อ่ะ
อ๋อ
แป๊บนึงนะครับ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เรียบร้อย
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อ้าวเพิ่งเข้าตะกี้จะดีอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
อ๋อเอาอะไรเนี่ยลีอีกแล้วเหรอ โอ้ยตาย
ผมเพิ่งเข้าตะกี้นี่เองนะ
เหรอเพิ่งบินมาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่เพิ่งเข้าจะมาทำงานอ่ะ
ตาย อืม ดีจังเลยนะ
พวกพวกพี่
ไอ้ผมผม
อ่า
รับซื้อเกรดกันไหมคะ
ผม ไม่อุ้ย
อ๋อเกตอนนี้ผมผมก็มีอยู่ตั้งตั้งสองร้อยใบเนี่ยเก็บเก็บอยู่ในคลังนะ
โอ้
โอ้ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
อ่าเก็บไว้สต็อกครับเผื่อน้องๆใช้
อ๋อคุณคิดคุณเชื่อไหมว่า สกอร์เอ้ยสคูสกอร์ผมมาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
มีแค่ยี่สิบ
<laughs> เอาเคยไปอำอำนวยไหมครับมันรับไม่ได้รับเกรดนะ
ไม่ เอาจริงไหม ผมอะบินมาก็บินมามาต้อสาวคนเนี้ย ผมบินผมบินมาเพื่อคนนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อ
จริงเหรอ
เขาเดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อนเขามองเห็นคุณหรือเปล่า
ใช่
<laughs>
<laughs>
ไม่ไม่เขาเขาคงไม่มองเขามองไม่เห็นผมเลยแหละ
เอาเนี่ยคุณมองคุณคุณมองเห็นเห็นกันกี่คนครับเนี่ยยืนกันสามคนนะ
อืมแลก แลก
จริงเหรอ
แลกแลกเบอร์ได้ไหมอะ
คนเดียวคน
แลกแลกเบอร์ได้ไหมครับ คุณผู้หญิง
เอาแล้ว
เบอร์เหรอ
อือฮึ
เราไปทำลาย
ก็เวลาที่ไปฟาร์มก็จะได้แบบว่า โทรหาไง
อ๋อ
ไม่ตึง
เอ่อ คุณครับ
ฮะค่ะว่าไงคะ
ลองต่อยลองต่อยกันดูไหมครับ
ได้ค่ะถ้าไม่ลงมาต่อยได้
ถ้า ถ้าหากว่าผมแพ้คุณอ่ะคุณต้องเป็นแฟนผมนะ
มาตาไหนมาตาไหน ไม่
อ๋อมุกนี้ไม่เอานะคะ ถ้าแพ้หรือชนะก็คำตอบเดิมนี่ไม่เอานะ
<laughs>
<laughs> ป่ะมา
มามาซันซันมาต่อยมาต่อยผมก็ได้
มาเราท้อกันนะโอเคป่ะ
ถ้าเราชนะเราได้อะไรอ่ะ
อืมผมมีอยู่ ผมมี แร่โลหะคุณภาพสูงอ่ะ เอาให้อันนึง
เราก็มี
อ้าว ถ้าเกิดว่าผมอ่ะ ชนะคุณอ่ะ คุณต้องให้ผม หอมแก้มสักทีได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ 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 คุณรู้คุณไม่ได้รู้จักเราแล้วคุณจะมาหอมแก้มเราทำไม
ก็อยากรู้ไงว่าคุณแบบ จะเป็นนิสัยยังไงไง เออก็รู้แล้วแหละแค่แบบนี้ก็รู้แล้วแหละครับแต่ก็ดีนะ ไม่ได้ใจง่าย
อืมค่ะ
ว่าแต่ มาถ้าหากว่าผมชนะคุณอ่ะอุ้ยตกใจหมดเลยโอ้โหกำลังจะจีบกันอยู่แล้วโอ้ยจะไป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 
อุ๊ย
โอเคโอเคครับโอเคครับ
ไปไป ก็ถ้าผมชนะคุณอ่ะคุณก็ ไม่ผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เอางี้ถ้าคุณชนะเราเราเอาเบอร์
แค่เบอร์
ไปเลยก็ได้
นั่นแหละ ได้เลยได้เลยคุณได้เลยผมต้องแก
ได้ค่ะ
โอเคครับไป
กี่วินคะ
เอาสักสามบินครับผม
สามวินเนาะ
ใช่
ได้ค่ะได้
โอเคครับ มา ต่อยก่อนอุ้ยเฮีย เฮีย เฮีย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  กูไม่ได้สวนเฮ้ย ตึงจริงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้สวน
เปล่าวะ
กูไม่ได้สวน
เอ๊ะน่าจะพนันนะมั้ง
เออผมไม่ได้สวน
ข้อตึง
ไอ้เกมพนันอะไรกันไว้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งผมอย่าเพิ่งมายุ่งคนนี้ผมขอ
อะ โคตรตึงอ่ะดูดิโห
อุ้ยผมไม่ได้สวนเลยอะผมไม่ได้สวนเลยอะ
โห ไม่ได้สวนเลย
ไอ้สัส
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าพี่นายจะมีสาวหรือสาวจะมีนาย
ตาเฮ้ยผมเบลอร์แล้วผมเบลอร์แล้ว
เฮ้ย
หุย
เรียบร้อยสรุปนอนแองแมง นึกว่าจะชนะเอาเองมาละ อ่า
โหโคตรตึงไม่ได้สวนเลยอะ อะไรจะขนาดนี้วะ
ไม่ได้สวน
ข้าอยู่ข้าอยู่แก๊งแก๊งไหนอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าแล้วผมจะได้เบอร์เขาไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยยังไม่น่าจะมาขอเบอร์อีกเนา
<laughs>
โอ
ะ
้
เริ่มยังคุณ
คุณไม่เอา คุณก็เอาจริงดี
เอาคุณไม่เอาจริงอ่ะเขาว่าคุณไม่เอาไม่เอาจริงอ่ะ
เออ ไม่ผมผมเอาจริงผมแล้วเนี่ยอะไรวะ
ต่อยแทนเปล่าให้ต่อยแทนเปล่า
จริงอ่ะ
เออให้ให้ซันไปต่อยไปต่อยแทน
เนี่ยถ้าซันถ้าเองต่อย
หึ
ช่วยพี่หน่อยผัดเนี่ยได้ไหม
ได้เลย
ถ้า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 ผัดเนี่ย
อ่า
เองชนะต้องชนะให้ได้นะเว้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบบลดลดแรงลงนิดนึงก็ได้
ลดแรงไงวะ
เพื่อเป็นการอ่อนให้
พี่ก็ได้ค่ะ
อะไรได้ครับ
ได้ครับ
ไป
อะไรครับ
เดี๋ยวลองดูในสองตัว อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ต่อยอย่างตึงอ่ะอืออือ ไอเดย์ยังไม่ได้สวนนะเอาง่ายๆอ่ะไอเดย์ไม่สวนอ่ะ
อันนี้รวยแล้วปะเนี่ยไม่หาทำงานเนี่ย
คือใคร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 รวย
<laughs> คุณไง
ผมไม่รวยผมไม่รวย เฮ้ยดูดิเฮ้ยทำไมมาหืม ทำ
ไม่รวยแต่ขี่โฟเรียหรือเปล่า
<laughs> คุณก็พูดไป
ผมยังไม่มีรถซิ่งขับเลย
ว่าผมก็เดินยังเดินอยู่เลยนี้เนี่ย
ผมก็มีแค่รถทำงานสองคัน
ใช่ ผมก็มีแค่รถทำงาน
จริงกระเบ้า
เฮ้ยจริง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้สวนเลยว่า เฮ้ยโอ้โหตึงจริงว่า
ไปต่อเลยเนี่ย เอา
โอ้โหไอเดย์
พี่จะบอก
ขนาดขนาดมึง
หน่วง มันหน่วง
ขนาดมึงมึง
มันหน่วง
อะไรขนาดนี้
<laughs> มันหน่วงอ่ะ
มันหน่วงไงวะ
ไม่ ไม่หน่วงนี่ได้เลยน่ะ
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ตายตายตาย
สองหนึ่งแล้วอ่ะ
แพ้
โอ้ตายผมเสียใจเออมาดีมาดีมามามาคุณคุณมาอีกแล้วมา
เอ้ย
คุณต้องอ่อนให้ผมนี่
ได้ครับ เอ้า
เฮ้ย
เราเราก็ไม่ได้ต่อยเก่งเลย
ไม่ได้ต่อยเก่ง
คุณไม่ได้ก่อยเก่งโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้ยต่อย
โอ้ย
จริงๆเรายังโดน
อืม
ต่อยหลังอยู่เลย
อุ้ยไม่ได้ต่อยเก่งว่าซ่าน มา
จริงๆอ่ะได้ค่ะมามามาอีกรอบหนึ่ง
นี่ ดู โหย ไหวปะเนี่ย อืออืออือโอ้ยดีไม่ได้ติดไม่ได้ส่วนเลยว่า อุ้ยไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยไม่ไหวไอเดไม่ไหวแน่ๆ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เชี่ย
อ้าไม่รับ
โอ้โหดู
โอ้เขาเขาชื่อซันเดย์ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับซัน
โอเคจะได้พิมพ์เพิ่มตะกี้พิมพ์ซันซันเฉย
ใช่
โอ้ยทำไมขนาดนี้วะเนี่ย
ก็แต่งหนึ่งจังหวะเป็นด้วย
จริงเหรอก่อแตกหนึ่งจังหวะเป็นด้วย เฮ้ยคุณอยู่แก๊งปะเนี่ยปะเนี่ย
ไม่มีแก๊งค่ะเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามาเหรอเป็นครอบครัวผมไหมอะ
ฮะ
เราเรามีน้องน้องสาวดูแลแล้วน่ะ
โอ้ยหลับแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อได้หลับซะ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วชื่ออะไรอะครับ
หลับซะ
ชื่อข้าวค่ะข้าว
โอ้ยชื่อเหมือนน้องผมเลยอะ
น้องคุณชื่ออะไรคะ
น้องชื่อข้าวเหมือนกันครับ
พูดไปทั่ว
มึงก็บอกว่ามึงข้าวที่ได้อีกอืมเห็นปะ
อ๋อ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  อ๋อโทษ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 
เอาไปเอามาเอาไปเอามาเขารู้แหละผมโกหกเฉยๆผมโกหกเฉยๆ
โอเค
อ๋อ
เป็นเป็นเรื่องโกหกผมต้องขอโทษด้วยนะครับ หยอกนะหยอกครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อะไรเขาตกแมปหรือเปล่า
เออ
อะไร
ไม่
ๆเอ้ยคุยอะไรกันน่ะโอ้โหไม่ให้ไม่ให้ร่วมวงเลย
เขาเขา ง่วงนอนครับ
มามามา เออคุณข้าว
ครับ
ไหนไหนไหนเราก็รู้จักชื่อกันแล้วเอ้ยผมชื่อเกรฟนะครับ
ฮัลโหลครับ
เกรซ
เกรฟสเลกอไก่แล้วเลยฟอฟันเกรฟ
อ่าเกรซ
อ่าฮะ ไหนไหนเราก็รู้จักกันแล้วอ่ะขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ ในฐานะเพื่อนก็ได้อ่ะในฐานะเพื่อนก็ได้อ่ะ
อะไรนะคะ ได้ค่ะในฐานะเพื่อนได้
โอเค ผมคิดว่าคุณน่าจะมีแฟนแล้วแหละ
โอ้ยไม่มีค่ะ
โอ้ย จริงหรือเปล่านะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปรับน้องสาวก่อนนะคะขอบคุณมากเลยนะคะต่อยสนุกมากเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณเกรฟ
อ่ะเดี๋ยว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 เบอร์ยังไม่ได้เลยครับ
คุณแพ้เราอ่ะ
<laughs> ร้องไห้อะคุณไม่ให้เบอร์ผมอะไอ้ดอกเล่น <laughs> โอเคไม่เป็นไรถ้างั้นโอกาสหน้าถ้าเจอแล้วกันอีกเลยเดี๋ยวทักกันผมนะชุดนี้แหละ
ได้ครับ
โอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับ
งั้นค่ะเจอกันครับครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วฮะทุกคนครับเจอกัน stream หน้า ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้กับ ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมก็มาเล่นใน Familia ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบินกลับก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน stream หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ Goodbye see you again.